หากเพิ่นเว้าเพิ่นสิมาเกี่ยวซอย หรือว่าสิมาได้บ่หรือเพิ่นเว้าซื่อๆก็บ่ฮู้เนาะนั่นมันก็
อืม โอ้ และในใจของเจ้านี่สิให้ทักอ้ายเพิ่นมาบ่
โอ้คันเพิ่นมาก็มาเนาะโอ้
เพิ่นอยากเห็นหน้าหน้าผู้สาว
<laughs> ย้านแต่เพิ่นเว้าซื่อๆเพิ่นบ่มาเด้
อืมเฮาก็ลุ้นได้เนาะ
แม่
สิเฮ็ดให้สาวลาวรอเกิดอีกแล้วเนาะ
<laughs>
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเวิดสุขุสุคนบ่ว่าพี่น้องพังลาวพังไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวคำบ้านนาอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยก็มาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้ก็มาหาทางสาวพรเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยู่เฮือนพอดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจังใดก็เฮา เข้าไปทักทายสบายดีกับทางสาวพรเพิ่นก็เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้เพิ่นอยู่เลี้ยงงัวอีกคือเก่าบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย เดี๋ยวไปหาทางสาวพรเพิ่นก่อน เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมน้ำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย เดี๋ยวขึ้นไปหาทางสาวพรเพิ่นก่อนนะ สาวพรอยู่เฮือนพอดี เอ๊ะนี่สาวพร สบายดีสาวพร
สบายดี
โดยเฮ็ดหยังอะนะ
แล้วสิล้างถ้วย
ว่าสิล้างถ้วย
เด้อ
อืม นี่ โอ้เปิดน้ำขึ้นมาพี่เลยบ่นี่
แม่น
อืม หนึ่งข่าวอยู่นี่
โดย
เวลาจะเอางัวมากับผูกหันบ่
<laughs> โดย
อืม ทางนี้อยากตำเลยเนาะแบบว่าน้ำอยากอังได้เนาะสาวพรเนาะ
แม่แม่นแม่น
ก็อยากเปื้อนๆเลย
<laughs> ดิมันลุกได้ค่ะ
อืม เฮ็ดหยังกินมื้อนี้สาวพร
แกงหน่อไม้กินมันนี่
แกงหน่อไม้ หน่อไม้ไล่บ่
หน่อไม้ไล่ซื้อเพิ่น
อืม
เพิ่นมาขายเด้
ถุงเท่าไหร่นะ
สิบพัน
โอ้ ถุงสิบพัน กินจักคนนะ
สี่ห้าคนบางทีมีป้ามีหยังมาก็กินนำกัน
อืม
แล้วใกล้อินเด้ แล้วมาลิ้นแล้วก็ได้กินนำกัน
โดยโดย กินตอนเที่ยงเนาะแซ่บได้เนาะ
แม่
ใส่ชื่อเฮ็ดชื่อหยังมาใส่บ่
ใส่เฮ็ดแน่กระดูกหมูแน่
อืม แซ่บเท่านั้นแล้วเนาะ คนทางใดเอามาขายนะ
บ้านทางบ้านดงน้อย
อืม ใช้รถไถมาบ่เนาะ
รถไถแน่รถจักรแน่มีซุมื้อเดี๋ยวนี้ฮะ
อืมเดี๋ยวนี้บ่
แม่น
มื้อนี้ก็บ่ได้ไปนา
บ่ได้ไป
ให้ไปนาเนี่ย
<laughs> น้องสาวไป
อืม ให้งัวเจ้าได้จ้ะ
หัวก็ไปหนาพู้นแหละ
เอาไปนาเลย
แม่
อืม เอาคือเอาไปไว้แทนนะ
หญ้าหมดอะเด้
โอ้หญ้าเบิด
แม่น
ก็เลยเอาไปนาก่อน
แม่น
หญ้าปรุงจังเอามา
แม่น
อืม หากน้องไปมื้อนี้เจ้าก็บ่ได้ไป
บ่ได้ไปอยู่ชักเครื่องให้ลูกพร้อมมื้อนี้หั่น
โอ้ ต้องเป็นอื่นได้เนาะไปเนาะ
อืม
อืม เห็นแน่ทั้งอ้ายเพิ่นยังโทรมาดิ่นคือเก่าบ่
โทรมาอยู่
โทรมาอยู่เนาะ
แม่น
ส่วนใดทางใดนะ
ทางไทยพู้นแหละ
ทางไทยทางลาวเขาได้จ้ะ
ทางลาวก็มีคือกัน
นี่แต่ทางหลายๆแน่ก็คือทางไทยเนาะ
แม่น
ที่อัน ลักข้ามโขงอีกแล้วนี่เนาะ
<laughs>
<laughs> เออเนาะ มีแต่ลักข้ามโขง ไปไปเบิ่งเลาะเบิ่งเฮือนเจ้าไปจักห้องอะนะ
สองห้อง
สองห้อง
โดย
อืมเอาดินมาถอกใช้เต็มนะบ่นะ
เต็มแล้ว
เต็มนะ
โดย
อืมจักขั้นนะ
โอ้ หลายเด้ มันยุบช่องเทื่อถอกแท้กูแล้ว
อืม เฮือนเพิ่นก็สูงค่ะแคมเนาะ
<laughs> ย่านน้ำท่วม
บ่ลี โอ้ยานน้ำท่วมเคยท่วมบ่ทางนี้อ่ะ
<laughs> วันนั้นมันลมแบบนี้เด้ย่านบัดนั้นก็เสีย
อืม
สมมุติว่าได้เงินก็ซื้อมาเทอีกให้มันสูงอีก
แม่นเทใช้ทางนี้เนาะบ่ให้น้ำท่วมใดเข้ามาแม่นบ่
แม่น แม่นแม่นแหละ
อืม ถือว่าได้หลายอีดีเหลือแต่ยังแต่มุงหลังก็หรือว่าฉาบตกแต่งหั้นนะเนาะ
แม่นเทเพาะเทพืชนั่นแหละก็ยังหลายอยู่
อืม ได้เทตามข้างนี่ได้เนาะ
แม่นเททั้งหลังได้ยังต่ำ
อืม
เทเต็มหมดแล้ว
ถ้าเฮามุงนี่มันก็สิบ่นั่นดอกเนาะ
แม่นบ่บ่ได้เงินหลายเพิ่นสิไปซื้อเครื่องมุงมันติ
โอ้
อันนั้นเพิ่นได้ซื้อทีเดียวเด้ไอ้เฮาได้น้อยนึงเฮาก็เฮ็ดเทื่อละน้อย
จักปีละช่างมานี่
ห้าปีแล้ว
ห้าปี บ่ได้ปลูกหยังใช่บ่นี่
บ่ได้ปลูกปีนี้บ่ได้ปลูก
อืมหักชูงคักได้เนาะสาวปอนเนาะ
<laughs> อยากได้สูงนี่นะ
อืม เข้าได้บ่ โอ้สิเฮ็ดจักห้องนี่แบบเฮากันเป็นห้องนี่
สิกันห้องนึงหว่าคิดว่า
อืม กันห้องหนึ่ง
แม่น
ทางนี้ก็สิปะลงเลย
ป้าโล่งสิเอาห้องเดียว
อ้าวบ่ได้เฮ็ดเป็นช่องห้องบ่
บ่จะเอาห้องเดียว
โอ้ยันว่าลูกชายห้องแม่แน่ลูกชาย
จากแล้วว่าลูกชายเพิ่นอยากได้ห้องก็ว่าบ่ได้แล้วเพิ่นว่าห้องมันแคบแน่เด้
อืม โอ้
เด้มันแคบก็เอาก่อห้องนึงหว่า
อืม
แต่ยังบ่ได้ก่อดอกคิดไว้ซื่อ
จักเม็ดนี่แบบ แต่ละห้อง
อันนี้บ่แม่นสี่เมตรบ่แต่ละห้อง บ่สี่เมตรก็สามเมตรห้าสิบนี่แหละ
อืม
แต่ละห้อง
แต่ว่าห้องกว้างนี่ความสูงนี่ไล่ได้เนาะสาวพรเนาะถ้าว่าเราเอาความกว้างแบบห้องกว้างแน่นี่โอ้ยคักเลยนี่
แม่น แม่น
บ่เป็นหยังเนาะแล้วเราก็ต่อเติมแบบเพื่อนครัวไปอีกเนาะ
แม่น
ก็คักอีก
กันข้างนี้ก็ได้ญาติแต่บ่ได้เงินไปต่อเติมชื่อเลย
อื ม คุณ
ซำนี้ก็ยังพอแห้งเด้
เหลือแต่มุงหลังคาบัดนี้ ตกแรงผู้แลนี่เนาะสาวพร
จากตอนได้แล้วได้เงินพู้นแหละ
อืม
ยังบ่ได้ไปหายังบ่ทันพร้อมซ้ำ
โอ้ซื้อดินมาใส่นี่ก็บ่แม่นน้อยๆเลยเนาะ
โอ้แพงได้ดินอยู่นี่ค่ะ
หลังหนึ่งเท่าไหร่นะ
อันนั้นนะ เดี๋ยวนี้ให้ อันนั้นบ่
หึ
รถหนึ่งช่องแชนแล้วบ่
แต่ก่อนนั่นบ่
ช่องแชนกันน้อยๆอันนี้เออมัน
อืม
รถน้อยๆเองรถบ่ใหญ่เลย
โดยโดย
ช่องเถื่อผู้ใดจึงมาเต็มมันโยบแล้วก็ซื้อมาใส่อีก
อืม อย่าดอกเป็นเพื่อนเฮา สร้างเอา
จ้างได้พอได้เท่าละน้อยอันนี้
หึ
ว่าได้เท่าละน้อย
แม่น ต่อไปเราก็เริ่มมุงหลังนกหลังคาแล้วก็
คันได้หลังคาก็สิสำบายแน่
แม่น
เฮาหาได้เท่าละน้อยก็ได้ได้เก็บเท่าละน้อย
อืม
หลังคาเพิ่นเนาะเฮาทีเดียวเด้
ถ้าเราจ้างมันกระเจ้าแบบ มุงหลังคาเนาะหรือว่าขึ้นโครงหลังคานี่เท่าไหร่นี่
แม่ เฮาก็บ่ฮู้คือกันเนาะให้เขามาเบิ่งให้ตะกี้เนาะแบบว่าเฮาบ่มีเงินเนาะเฮาว่าแบบดาวเอาได้บ่ตะกี้เด้
โอ้มีลาวอีกบ่
แม่นตะกี้แล้วแต่นี้บ่มี ให้เขามาเบิ่งให้ว่าเออเสียเท่าใดเฮาจะรู้ว่าเฮาสิหาเงินแต่เฮาจ่ายได้บ่เป็นเดือนนะ
อืม ประมาณเท่าไหร่นะ
เพิ่นบ่มาเบิ่งบ่เว้าราคาซ้ำ
อืมเฮาบ่มีเงินเพิ่นก็บ่เบิ่งให้เลย
อาจสิแม่นว่าเนาะ
เนาะ
แม่น
อืม
บอกเพิ่นได้หลายเจ้าได้ว่าเออแต่กี้เนาะเขาเจ้าเอามาดาวได้
คน คนบ้านเฮานี่บ่
บ้านเฮานี่แหละ
บ่แม่นแบบเบียดอิหยังบ่
แบบเวียดแน่บ้านเฮาแน่แบบบ้านเฮาก็เป็นลูกน้องเขาบ่อีหยังเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
อืม อืม
แบบมาเบิ่งแน่ว่าเฮาสิพอจ่ายได้บ่เฮาหาเงินได้บ่เขาก็บ่มาเบิ่งว่า
เนาะถ้ามาเบิ่ง
ประมูลว่าเออราคาเท่าใดเนี่ย
แม่นเฮาก็สิได้แบบ หาเงินแบบตุนไว้ซะเนาะ
แม่น
จั่งใดอะ สิปาไว้แบบนี้จะหน่อยเอาไปมานี่โอ้ย ยันแบบ เพิ่นเจินแบบว่านั่นเด้ยัน เนาะ
แม่น
ยันเพิ่นทับอึมลงนี่ คุณอันนี้ก็สิเฮ็ดแบบต่อไปเฮ็ดเรือนครัวลงไปนี่แหล้วเนาะ
สิแม่นนั่นแหละ
อืม
เรือนครัวห้องเราห้องน้ำมาแล้วไปทางนี้
แม่นแหละเพราะว่าเฮาก็ซื้อดิน เฮาจะได้ซื้อดินแบบถมทั้งนี่นำเนาะ
ทมแล้วมันสูง
แม่นถ้าบ่ถมนี่โอ้ยนี่ เป็นหนองเลยเด้หนองสระเลยนี่ คุณกกมักเสียบก็มี
เขียบร้ายอยู่มาเขียบ
แม่น
แถวข้างมันก็มีตะกี้แถวนี้เต็มหมดตัดทิ่มหมด
อืม เป็นปลูกเฮาปลูกบ่
ปลูกตะกี้นะ
อื
หลายปีแล้วปลูก
ม โดย เป็นได้ได้คุยอยู่ว่ากับอ้ายอาที่ติดต่อให้
คุยอยู่
ได้คุยอยู่เนาะเป็นนี่ได้นำเสียง
คุยอยู่ <laughs> โอ้เสียงหล่อตัวเนาะ
น่ะ เสียงรอ
เออ
หน้าตาเพิ่นได้จ้ะ
<laughs> หน้าต่อก็ทำนั่นแหละเนาะไผกันเนาะ
โอ้ โดยโดยก็คือคืออยู่เนาะ
ก็คือก็ธรรมดาเฮาแหละเนาะ
โดยเป็นนี่ได้เพิ่นก็สิมาเกี่ยวข้าวช่อยบ่หรือว่าจังใด
หากเพิ่นเว้าเพิ่นสิมาเกี่ยวซอยหรือว่าสิมาได้บ่หรือเพิ่นเว้าซื่อๆก็บ่ฮู้เนาะนั่นนี่ก็
อืม โอ้ และในใจของเจ้านี่สิให้ทั้งอ้ายเพิ่นมาบ่
โอ้คันเพิ่นมาก็มาเนาะ
โอ้ถ้ามาได้ก็ ทั้ง ข่อยสิไปรับเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นข้ามมานี่ก็ ข้ามมาฮอด ทางเฮาเนาะ
แม่
บางทีเพิ่นบ่ฮู้เด้
แม่
ถ้าเพิ่นบ่ฮู้โอ้ยเพิ่นเพิ่นโทรให้ไปรับเฮาก็ต้องไปรับเนาะ
แม่
แบบเพิ่นอยากเห็นหน้าหน้าผู้สาว
<laughs> ย้านแต่เพิ่นเว้าซื่อๆเพิ่นบ่มาเด้
อืมเฮาก็ลุ้นได้เนาะ
แม่
สิเฮ็ดให้สาวลาวรอเกิดอีกแล้วเนาะ
<laughs>
ถ้ามาก็ดีคือกันมาเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังมาเบิ่งหน้าตาเฮานี่แหละเนาะต่างคนต่างเบิ่ง
มา แม่นมา แม่นว่า เออ มาเบิ่งว่าเออเฮาไปจังซี่ว่ารับได้ก็รับได้แหล้วรับบ่ได้ก็
แม่น อีกอย่างเฮาก็มีลูกติดแน่
แม่น
อืมเพิ่นสิรับตัวตนเฮาได้บ่
แม่น
บางคนก็ว่าโอ้ยสะบ่ย้านบ่สาวลาว หลอก
<laughs>
จักสิหลอกไปหยังเนาะ
จักสิดอกหยังชาวลาวก็ย้านบ่าวไทยหลอกคือกันแหละ
แม่น แม่น เพราะว่าตอนนี้เจ้าก็โสดเนาะก็อยากหาเนื้อคู่
แม่น แม่น
เพราะว่าเพิ่นก็อยากมีอ่าผู้มาช่วยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาหรือว่าขับรถดอกรถไถนี่แหละเนาะเฮาก็ขับบ่ได้ซะ
แม่น แม่น
เฮาเป็นแม่ย่าแม่ยิง
แม่น
อ่าสิไปแกล้งรถก็ย้านนั้น
<laughs>
ว้ายเนาะ ตามมัน ปากนี่ก็โอ้ยเนาะปากวิดก็บ่คืออีกแล้วเนาะ แต่อ้ายเพิ่นสิมาก็คือเจ้านี่ก็เออให้เพิ่นมาอยู่เนาะ
มาได้อยู่แล้ว
อืม แต่ก็คือว่าแหละเนาะทั้งอ้ายทั้งใดก็แล้วแต่เนาะเพิ่นโทรมาลมมาหยังเฮาก็อู้ลมไป เฮาก็เบิ่งไปเรื่อยๆเฮาก็ยังบ่ได้พาวหรือว่าตัดสินใจเนาะ
แม่
อืมดีคือกัน
อืม
ถ้าถ้าอ้ายเพิ่นมาเพิ่นว่าสิมาแบบ มีของมาฝากแบบเซอร์ไพรส์เจ้าเลยนี่
เออก็ดีใจแล้วเนาะโอ้ย
รอตื่นเต้นแล้วแหละ
ตื่นเต้นเลยนอนบ่หลับบ่แล้ว <laughs> รุ่นและมือได้เด้สิมาแล้วแหละ
แม่นแม่น อืม ดีใจ อืม ก็คืออีกบ่นานหรอกเนาะ เพราะว่าเพิ่นสิมาช่วงเกี่ยวข้าวเลย ช่วงเกี่ยวข้าวก็คือบ่ล้นเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มอยากกลมอยากมาแล้ว
ประมาณได้อยู่สองเดือนนี่แหละ
อื
ก็เกี่ยวได้แล้วเขา
ม อ้ายเพิ่นก็ขยันขยันเพิ่นว่า
แล้ว
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหนักเบาเอาสู้ได้เพิ่นน่ะ จำคือเพิ่นว่าเนาะ
แม่น
ยันแต่เพิ่นตั๋วหั่นน่ะ
ย้าน <laughs> เฮาเบิ่งตัวจริงก่อนว่าเป็นจั่งใดแน่
แม่นแม่น แม่นว่าเพิ่นสิรับเฮาได้บ่เนาะ
แม่น
ก็คือแหละสภาพเฮือนเฮาก็ยังมีแต่
<laughs>
ยังบ่มีฮอดหลังหลอกหลังคา
เออยังบ่มี
แม่นพุ่นโอ้ย ก็คือเฮือนเก่านี่เนาะก็ ก็เก่าแล้วเนาะเพิ่นว่าเพิ่นอ่านั่น
<laughs> แม่น
เพิ่นรับบ่ได้ ก็มาเบิ่งกันก่อน ไปลงดุม อืม ยังบ่มีเงินเฮ็ดเฮาก็ปะไว้แบบนี้ก่อนเนาะ
ปะ ปะไว้แบบนี้แล้ว
อื ม
จักมื้อใดสิได้
<laughs> ให้ลูกชายไปใช่จ้ะ
ไปลิ้นแล้ว
โอ้เพิ่นบ่ได้เอาโทรศัพท์ลิ้นมื้อนี้เนาะ
บ่ ผักให้ผักแน่
อืม
แน่หัว
มาแล้วบ่ โอ้พุ่นแน่นนี่เลย
ปบแล้ว
ยันกล้องบ่
ย้านแล้วเนาะ
อืม ยันฮอดกล้องบ่ ฮ้อนอากาศฮ้อนเนาะ
ฮ้อนเด้อมื้อนี้เอ้าฝนอยากตกก็จะ
อืม มื้ออื่นไปหน้าบ่มื้ออื่นนี่
ไปอีกแล้วนะ
ไปแล้วเนาะ
แม่
เฮ็ดหยังกินไปนะแบบเฮาหาหยังปกติ
อยู่หนาก็ที่ห้าใช่แต่ละไม้ละมันนะ
อืม
ตัวลายก็ซื้อแน่
แม่น
จุดลักก็มีกับไข่
ไข่เฮาชื่อบ่
<laughs> ซื้อแหละ
อืมยันว่าแบบไข่เฮาไข่เอง
บ่บ่มี
บ่แม่นเนาะ
อืม
โดยดีใจมื้อนี้มาเจอเจ้าพอดีเลย
<laughs>
คิดว่าโอ้ยไปหน้าบ่สาวพร
ว่าสิออกแล้ว ว่าสิออกหนาแล้ว
อืม ยังยังสิออกอีกบ่เดือน
เตรียมตัวแล้ว ว่าสิออกแล้วคันว่าบ่คำบ่หยังก็เออ
อืมสินอนพุ่นเลยบ่
คิดว่าสินอนแล้วคิดว่าโทรถามน้องก่อนว่าน้องสิมาบ่ถ้าน้องว่าบ่
อืม น้องผู้ใดน่ะ
น้องเช้าเด้
โอ้ เพิ่นไปแต่เช้าพู้นบ่
เพิ่น แม่นแล้วเพิ่นว่าถ้าเพิ่นว่าสินอนนาว่าบ่มาก็ย่าก็สิบ่ได้ไปเด้
แม่นแม่น ไปผูกไว้พุ่นได้เนาะ
แม่น
แบบเฮ็ดหัวอ้อมเบิดได้บ่เฮาปล่อยปล่อยเลยบ่
ปล่อยปล่อยแต่ลูกมันนั่นแหละ
อืม บ่ได้ดกหญ้าดกหยังบ่บ่ได้ค่อยมีบ่หญ้านำให้นะ
อืม หญ้าลายหั้นแหละหญ้า
อืม ดกบ่บาดบ่ใบผู้ใดเนาะ
<laughs> ย่างอยู่
ใช้จักใช้ปุ๋ยจักสอบนาปีนี้
โอ้ปุ๋ยหลายเด้ปีนี้แต่ละปีก็สิบปลายชอบนะ
อืม เจ้าชายเห็นบ่
ใช่อยู่
ป้า มันนี่เข้าได้จักร้อยนะ
ร้อยปลายนี่แหละบ่ได้หลายดอก
อืม
ก็บ่ใส่ปุ๋ยแฮงบ่ได้
เพราะว่าเป็นนานานูนได้นาเจ้าเนาะ
แม่น
นานูนถ้าว่าเป็นนารองว้าย
จำสิเอาเขา
แม่นถ้าใช้พุยถึงขนาดนั้นนี่โอ้ยเนาะข่อยยันล่มผู้ใดเขาล่มผู้ใด
คันก็บ่ใส่ปุ๋ยเพิ่นว่าเอ้าบ่ได้ซ้ำข้าวเฮ็ดคือสิบ่ได้กินนี่
แม่นแม่น
คันใส่เพิ่นสิคือๆแน่เพิ่นใส่
แม่นก็แบบคือเฮาว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนี่ยถ้าเฮาบ่ใส่เครื่องปรุงก็บ่แซ่บ
แม่น
ถ้าเฮาเฮ็ดต้มแกงปรุงออกมาแล้วกินโลดมันก็บ่คืออีก
<laughs>
เนาะ
แม่น
อ่ะก็สิบ่รบกวนเจ้าแล้วจ้ะเนาะยันว่าเจ้าอยากไปนะ สิได้อ่ากลับก่อนเด้อสาวพรเด้อ
โดย
โดยอาสบายด
สบายดี
ี โดยโดยเนาะก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาก็บ่รบกวนทางสาวพรเพิ่น ก็สิให้เพิ่นไปให้ไปนาก่อน เพราะว่าทั้งน้องเพิ่นก็ไปเลี้ยงงัวถ่าเนาะอยู่ไร่อยู่นาพู้นแหละ มื้อนี้ก็แวะมาเยี่ยมมายามทางสาวพรเพิ่นก็ดีอกดีใจเนาะนำสาวพรเพิ่นก็สิมีอ่าหนุ่มไทยหรือว่ามาเยี่ยมมาหาช่วงเกี่ยวข้าวเนาะ ก็รอลุ้นกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าบ่าวไทยสิมาแท้บ่เนาะสิมาตัวให้สาวลาวรอเกอร์อีกบ่เนาะ จังใดเฮาก็พู้นแหละรอลุ้นช่วงเกี่ยวข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เรือนสาวพร ถือว่ายังบ่ได้มุงหลังคาเนาะ อ่ะจังใดก็ชาบัวก็สิได้กลับก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ฝากติดตามชาบัวในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะ ชาบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี